Yeah. Mm -hmm. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวิตรีวิวการ์ช่องที่รวบรวมรีวิวรถยนต์ที่จริงใจละเอียดและเต็มไปด้วยความหลงใหลในโลกของรถยนต์หากคุณเพิ่งเข้ามาชมช่องนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆและคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณคิดยังไงวันนี้เราจะพาไปทําความรู้จักกับรถยนต์สายลุยในตํานานอย่างมิสซูบิชิจีเจห้าซึ่งเป็นรุ่นที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานพร้อมรีวิวสเปคสมรรถนะและจุดเด่นต่างๆของรถรุ่นนี้แบบทบทวนไปเริ่มกันเลย,ยมิสซูบิชิจีเจห้าค และคอนโทนทานซึ่งมีต้นกําเนิดจากฟองก่วมือกับวิลลิสในช่วงสงครามโลกครั้งที่2รุ่นนี้สิททอดจีใหญ่รถจีปยุคแรกไว้อย่างครบถ้วนผสมผสานกับความแข็งแกร่งในแบบฉบับวิศวกรรมญี่ปุ่นมันไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูเท่และดูดันแต่ยังคงความสามารถในการลุยทางวิบากและพื้นที่ธุรกันดารได้อย่างยอดเยี่ยมเหมาะกับผู้ที่ต้องการรถที่ใช้งานได้จริงในสภาพแวดล้อมที่ทาทายดีไซน์ภายนอกของมิซูบิชิจีเจ้าเต็นไปด้วยเสน่ห์สไตล์คลาสสิกตัว กรงไฟหน้าทรงตรงใจชุนเด็ดและบังโัวที่เผยให้เห็นร้อ,อย่างชัดเจนช่วยสร้างภาพลักษณ์ของรถสายดูได้อย่างลงตัวโดยเฉพาะรุ่นสีดำที่จอดถอึงจะชวนูดูดูโดดเด่นและน่าเป็นหามมากระยะความสูงจากพื้นของตัวรถนั้นเหมาะสําหรับการลุยทางวิบากทางโลนหรือแม้แต่ลำธารตื้นๆด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงรถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่ทนทานจริงในส่วนของเครื่องยนต์มิตซูบิชิ GJ5 มาก์มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบที่เน้นแรงบิด และความประหยัดทั้งหมดแม้ตัวเลขแรงม้าอาจไม่สูงเท่ากับเครื่องยนต์เทอร์โบรุ่นใหม่ๆแต่ความทนทานและความสามารถในการใช้งานบนพื้นที่ยากลำบากคือจุดเด่นของมันระบบเทีย์แบบธรรมดา4สปีดให้ผู้ขับควบคุมรถได้อย่างแม่นยำโดยเฉพาะเมื่อใช้งานร่วมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่มาพร้อมในรุ่นนี้ทำให้เหมาะกับการใช้งานจริงในทุกสภาพถนนภายในห้องโดยสารของเจ5นั้นเรียบง่ายและเน้นประโยชน์ใช้สอยไม่มีเทคโนโลยีหรูหราหรือวัสดุซอฟต์ทัช ให้สัมผัสรุ่มหนุดที่นั่งแข็งแรงทนทานและทำความสะอาดง่ายแต่งหน้าปัดแสดงผลด้วยหน้าปัดอนาล็อกให้ข้อมูลพื้นฐานเช่นความเร็วระดับน้ำมันและอุณหภูมิไม่มีระบบความบันเทิงหรือฟีเจอร์อัจฉริยะใดๆแต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ผู้ใช้รถคันนี้มองหาเพราะ J5 สร้างมาเพื่อคนที่ให้ความสำคัญกับการใช้งานจริงมากกว่าความสะดวกสบายเมื่อพูดถึงประสบการณ์ขับขี่มิตซูบิชิจี J5 ให้ความรู้สึกดีและจริงใจซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนรถมือถือจริงชอบ ไม่มีภูมิอะไรยทาวเวอร์ในบางรุ่นระบบการสะเทือนแบบนันให้ความรู้สึกทุกแรงรกระแทกของถนนแต่ใน,นทางวิบากมันกลับแสดงความแขงแกรง่งได้อย่างยอดเยี่ยมมุมประทะด้านหน้าและหลังค่อนข้างดีระยะความสูงจากพื้นก็เพียงพอสำหรับการลูยทางหู ในด้านความปลอดภัย J5 อาจไม่มีระบบทันสมัยอย่างถุงลมนิรภัยหรือระบบควบคุมเสถียรภาพแต่โครงสร้างที่แข็งแรงและการออกแบบที่เรียบง่ายช่วยให้รถมีความทนทานสูงเป็นรถที่เหมาะกับผู้ขับที่มีทักษะและสามารถดูแลรักษาได้ด้วยตนเองจุดเด่นอีกอย่างคือการดูแลรักษาง่ายอะไหล่หาได้ไม่ยากและมีชุมชนผู้ใช้งานที่ให้ความช่วยเหลือกันดีสรุปแล้วมิสซูบิชิ C J5 คือรถยนต์สายลุยที่ยังคงความน่าสนใจไม่เสื่อมคลาย,ยแม้จะไม่มีเทคโนโลยีทันสมัย หรือาหดูราแบบรถ SUV สมัรใหม่แต่มันมีความซื่อสัตย์เรียบง่ายและทนทานที่หาได้ยากในรถยนต์ยุคปัจจุบันไม่ว่าคุณจะเป็นนักสะสมนักขจบภัยหรือคนที่ต้องการรถใช้งานจริงที่แข็งแรงเจ5คือทางเลือก